ไม่เคยทำอะไรแบบนี้อะ ปกติอยู่แต่ในห้องประชุมค่ะนั่งนั่งทำงานเพราะเป็นคนทำ report เนี่ยค่ะแล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะประชุม มันเลยตื่นเต้นมาก ชื่ออีนะคะ สุกฤตาป้องชาลีค่ะ เคยเป็น Financial Controller ของบริษัทข้ามชาติค่ะ ก็เป็นเป็นมนุษย์เงินเดือนที่บ้างานมากค่ะ เริ่มทำงานตั้งแต่อยู่มหาลัยปีหนึ่งเพราะว่าเรียนบัญชีรามคำแหงนะคะ ไม่จำเป็นต้องเข้าห้องเรียน ก็เลย เริ่มทำงานเลยตั้งแต่เรียนปีแรก ก็เป็นเด็กฝึกงานแล้วเด็กฝึกงานก็ผ่านมาเรื่อยมาเรื่อยก็ทำงานเป็น manager เป็นโน่นนี่จน ล่าสุดก็เป็นผู้บริหารทางด้านฝ่ายการเงินของบริษัทข้ามชาติ เพราะฉะนั้นงานหลักๆก็จะเป็นเกี่ยวกับตัวเงินนะคะเพราะว่าต้องดูผลกำไรขาดทุนของบริษัท งั้นทุกสิ้นเดือนนี้เจ้านายก็จะถามสุกฤตา what's the number แล้วก็แบบโอ้เครียดมากค่ะแล้วเป็นคนต้องดูแล budget แล้วก็จะมีลูกน้องที่แบบ manager ทั้งหลายค่ะเพราะว่านอกจากเราต้องดูผลประกอบการของบริษัทใช่ไหมดูว่า จะต้องทำกำไรให้บริษัทขนาดไหนก็ต้องมีช่องทางนะว่า เออจะต้องเออเพิ่มช่องทางการจำหน่ายยังไงก็ไปคุยกับฝ่ายขายฝ่ายขายเวลาเราไปถามฝ่ายขายฝ่ายขายจะบอกว่า เออคุณเอมาทำเองแล้วกันอะไรประมาณนี้เราก็อะไรอะเครียดมาก ทางด้านการที่เราจะลดต้นทุนอย่างเงี้ยต้องไปคุยกับฝ่าย operation อะไรเงี้ยทำยังไงให้ประหยัดต้นทุน service ให้ดีขึ้นเราจะได้ขายของดีขึ้นคือมีแต่เรื่องเครียดๆกลับมาเจออยู่แผนกก็เจอลูกน้องดื้อๆอะไรเงี้ย โอ้ เครียดมาก ก็เลย จากที่ร่างกายก็แข็งแรงแข็งแรงก็ทุกสิ้นเดือนเนี่ยไมเกรนก็จะขึ้น อ๋อบางวันเป็นถึงสองสามวันนะคะเป็นก็ทีก็อาเจียน อ้วกกอดโถส้วมเลยอะ เพราะว่ามันบ้านมันก็จะหมุนหมุนใช่ไหมขยับตัวไม่ได้อะไรเงี้ยก็ นอนพักสองสามวันถึงจะกลับไปทำงานได้แล้วก็เป็นภูมิแพ้ด้วยค่ะภูมิแพ้นี่ก็จะเป็นแบบว่า จามทั้งวันน้ำมูกไหลทั้งวัน นอนไม่ได้ค่ะก็เราก็จะล้างจมูกด้วยน้ำเกลือใช่ไหมให้หายดีขึ้นอะไรเงี้ยกลางคืนก็นอนไม่ได้ค่ะก็จะนอนไม่หลับเลยอะไรเงี้ยก็ต้องไปหาหมอที่โรงพยาบาล หมอก็จัดยามาให้ก็กินกิน กินยังไงก็ไม่ดีขึ้นอ่ะบางทีเราสั่งน้ำมูกจนหูอื้อก็ต้องไปหาหมอหูอีก ก็เสียตังค์ใช่ไหมไปแบบว่าไปโรงพยาบาลจนแบบจนต้องซื้อหุ้นโรงพยาบาลอ่ะต้องเอาตังค์คืนเพราะเสียตังค์เยอะมาก แล้วพอ พอเรากินยาใช่ป่ะก็มีครั้งหนึ่งก็แพ้ยาค่ะ แพ้ยามันจะมาว่านอนกลางคืนเนี่ยตื่นขึ้นมาหัวใจมันก็จะวิววิว เฮ้ยแม่งต้องตายแน่เลยว่ะแบบ เหมือนเหมือนตัวจะลอยไปในอากาศอะไรเงี้ยบางทีก็รู้สึกเหมือนตัวเองจะต้องจมลงไปกับที่นอนแน่อะไรเงี้ยค่ะ ก็แต่ก็บอกตัวเองว่าเฮ้ยแม่งตายไม่ได้นะเว้ยอยู่บ้านคนเดียวไง ก็บอกว่ากว่าจะตายเนี่ยกว่าเพื่อนบ้านก็จะคุณอีทกินหรือเปล่ามันดีจริงๆนะน้องสาวครูอ่ะครูเจี๊ยบอ่ะเขาเป็นภูมิแพ้เหมือนคุณเอสเลยเขากินแล้วหายนะเออเออเดี๋ยวจะกินแล้วกันอะไรเงี้ย เขาก็ไล่ไล่บอกจะตามตลอดเพราะไปเรียนกับเขาทุกวันอาทิตย์ไงคะ ก็ทีนี้ก็กินโหกินครั้งแรกแม่งหลับเป็นตายเลยอะ จาก จากปกติที่นอนไว้หลับใช่ป่ะหลับไม่ยอมตื่นแล้วทีนี้นั่งอยู่ในห้องประชุมก็ง่วงโหคุยกับเขาไม่รู้เรื่องเลยวันนั้นนะแพ้เขาเลยในห้องประชุมอ่ะ ก็เลยก็เลยไม่กินใช่ป่ะกินกินหยุดแต่เขาคนหนึ่งเขาก็ตามคุณเอต้องกินนะจะได้แข็งแรงขึ้นจะได้ดีขึ้นอะไรเงี้ยเออเออเราจะกินแล้วกันอะไรเงี้ย เสร็จแล้วก็ แล้วอีกมีอีกตัวหนึ่งนะคะนอกจากอาหารเสริมที่กินอ่ะก็จะมีมัสเซลค่ะที่ใช้อ่ะใช้แล้วชอบมากตัวนี้เลยชอบชอบประทับใจมากชอบกลิ่นอ่ะใช้กลิ่นลาเวนเดอร์ค่ะ แล้วทุกครั้งที่สูดดมเนี่ยมันจะสดชื่นไงแล้วก็เหมือนมีพลังอย่างบอกไม่ถูกอ่ะ แล้วพอตอนสงกรานต์ที่ผ่านมาค่ะก็เลยได้ซื้อมาเซลเนี่ยไปฝากพ่อกับแม่ แล้วทีนี้พ่อกับแม่เขาได้ใช้เขาก็มาบอกว่า เฮ้ยอีท ไอ้ที่พ่อปวดแขนอ่ะแกว่งแขนไม่ได้ใช่ป่ะพ่อก็ทำให้ดูอ่ะพี่พ่อก็ไม่เคยแกว่งแขนได้เลยส่วนแม่ที่บอกปวดเอวอ่ะให้ดีขึ้นอะไรเงี้ยเราฟังแล้วก็ดีใจเนาะ เราก็เลยโทรบอกครูหนึ่งเลยเฮ้ยครูหนึ่งเราว่าเราจะช่วยครูขายมาเซลแล้วว่ะ ก็ไม่รู้ ก็ไม่รู้ว่าครูหนึ่งเขาดีใจแค่ไหนนะเย็นวันนั้นเขาก็ไปหาเราถึงบ้านเลย เขาก็ไปกับครูเจี๊ยบจ้ะไปถึงคร เจี๊ยบก็เปิดนี่เลยใหญ่เลยสปอนเซอร์สมุดสปอนเซอร์ เราก็ฟังเออ เออเออไม่สนใจไงไม่ชอบเราบอกเฮ้ยครูเจี๊ยบ จริงๆเราไม่ชอบนะธุรกิจแบบนี้แต่เผอิญเราจะหาอะไรพี่สาวเราทำเพราะว่า เรามีร้านอยู่ที่เทเวศใช่ป่ะจะเอาของเนี่ยไปไปวางขายที่เทเวศแล้วก็จะให้พี่สาวเราที่เพชรบูรณ์อ่ะปกติเขาจะไปหาหาผู้คนใช่ไหมไปพบปะอะไรเงี้ยมันถ้ามันคงจะดีถ้าเกิดได้เขาได้ถือของดีๆเนี้ยไปหาไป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 หาใช่ป่ะแล้วคนที่ไปหาน่ะเขาสุขภาพดีขึ้นเฮ้ยแม่งคงเจ๋งว่ะอะไรเงี้ย แต่เรายังคงต้องทำงานประจำเพราะเป็นงานที่เราถนัดเราขายของไม่เป็นเราพูดไม่เป็นอะไรเงี้ย ครูเจี๊ยบก็บอกงั้นเออไม่เป็นไรงั้นคุณอีก็แนะนำพี่พี่คนนี้ให้เจี๊ยบรู้จักเองเดี๋ยวเจี๊ยบไปลุยเอง พอเสร็จอย่างนั้นเราก็ไปลุยไปเปิด house meeting กันครั้งแรกที่เพชรบูรณ์ พอไปไปถึงนะก็มีคนสิบกว่าคนใช่ป่ะครูเจี๊ยบก็แนะนำตัวโน่นนี่นั่นเราก็มีการสาธิตสินค้า วันนั้นมากันสิบกว่าคนใช่ไหมก็มีคนที่เป็นนิ้วล็อก ปวดเอวปวดหลังปวดขาเป็นเส้นเลือดขออะไรเงี้ยโหอยากให้อยู่ในห้องนั้นด้วยอ่ะ เพราะว่า คนสิบกว่าคนอ่ะแย่งกันพูดแล้วเราบอกเฮ้ยอีเนี่ยดูดิเป็นนิ้วล็อกไม่น่าหกปีหายว่ะอะไรเงี้ยแล้วดูดิปวดเอวเฮ้ยก้มได้มากคือเขาก้มให้ดูเลยใช่ป่ะเสร็จแล้วไอ้ไอ้เส้นเลือดขอเฮ้ยดูดิเนี่ยเส้นเลือดขอที่มันปูดปูดอะมันยุบด้วยว่ะอะไรเงี้ย แล้วฟังแล้วแบบ มันโคตรชื่นใจเลยอ่ะ โคตรมีความสุขเลยอ่ะอืมแล้วเราก็ไป ทำ house meeting กันทุกอาทิตย์ใช่ป่ะ พี่สาวเราก็จะคอยอัปเดตคนที่เขาได้ใช้ได้กินอ่ะเขาก็คอยบอกอย่างอย่างมีเคสหนึ่งเขาโทรบอกนี่อีรู้เปล่านะหมอมา ที่เขาเป็น เอ่อเส้นเลือดในสมองตีบอ่ะ แล้วเขาก็จะเออเออคุยไม่ค่อยรู้เรื่องใช่ป่ะ เนี่ยพอเขาได้กินน้ำน้ำมันรำข้าวอาทิตย์นึงนะเขาดีขึ้นมากเขาพูดคล่องขึ้นเขาเดินไปตลาดเองได้แล้วนะอะไรเงี้ย แล้ว แล้วน้ำเสียงที่เขาเล่าอ่ะเขามีความสุขมากแล้วเราเป็นคนฟังแม่งโคตรมีความสุขเลยอ่ะ พอหลังจากวันนั้นใช่ป่ะเราก็เลยต้องพาตัวเองอ่ะ เข้า Soul Club ทุกเย็นวันอังคารต้องมาทำความรู้จักสินค้าไงยังไม่ค่อยรู้จักนี่ เราก็ต้องมาเรียนรู้ธุรกิจใช่ป่ะก็ไม่เคยมองกันนี่ไม่รู้จักนี่ว่าทำกันยังไงก็ใน Soul Club อ่ะเขาก็จะแชร์ใช่ป่ะคนที่ประสบความสำเร็จอ่ะว่าเขาทำกันยังไงเริ่มยังไงแล้วทำไงถึงประสบความสำเร็จเราก็ ไปฟังแล้วได้มาปรับใช้กับตัวเองแล้วก็ไปถ่ายทอดได้ แล้วก็ Soul Learn ก็ต้องเข้านะคุณทิพย์ก็มาสอนเรื่อง Product เอง แล้วเขาก็บอกว่าส่วนประกอบของแต่ละตัวน่ะมันมีอะไรบ้างมีดียังไง โหฟังแล้วแบบจะพกพาความมั่นใจกลับบ้านทุกครั้งเลยอ่ะ แม่งสินค้าเราโคตรเจ๋งเลย ดีดีอะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยเข้าทุกครั้ง แล้ว Soul Love Camp เราก็ไปมาด้วยนะ เราพาพี่สาวเราไปด้วย พี่สาวเราคนที่จะต้องดู Smart Agent ที่เทเวศอ่ะ แล้วกลับมาเป็นไงรู้ป่ะ เขามาเล่าให้แม่เขาฟัง แม่แม่ไป Soul Camp มาสนุกจังเลยอ่ะ นอกจากเล่นเกมได้ของฟรีแล้วอ่ะ ยังรู้จักเพื่อนใหม่ด้วย แล้วเพื่อนใหม่เขาจะมาแชร์มาเล่าให้ฟังว่าทำไมเขาถึงได้มาทำ Soul อ่าเขาเคยเป็นอะไรแล้วเขากินอะไรถึงหาย แล้วเขาไปแนะนำคนตั้งหลายคนให้มีสุขภาพดีขึ้นโหมันเจ๋งมากเลยแม่แล้วคราวหน้า แม่ต้องไป Soul Love Camp ด้วยกันนะ เนี่ยเราก็มาเป็นสมาชิกเอ่อเป็นทำโซเนี่ยมาเดือนกว่ากับสองเดือน มีความสุขมาก สะสมความสุขอย่างเงี้ยทุกวัน แล้วที่ไปเปรียบเทียบกับ ไปเปรียบเทียบกับตอนเราทำงานประจำใช่ป่ะ เอ่อตอนได้รับการโปรโมท เงินเดือนขึ้น เอ่อได้รับรางวัลเวลามีผลงานโดดเด่น มันไม่สุขแบบนี้อ่ะ สงสัยตอนนั้น สุขคนเดียวมั้ง แต่แบบแต่ตอนนี้แบบความสุขแบบมันอิ่มอิ่มอ่ะมันอิ่มมากอ่ะเออ เราก็เลยแบบเนี่ยมีความตั้งใจว่าจะสร้าง ครอบครัวที่มีสุขภาพดี มีรอยยิ้ม ผ่าน Smart Agent ที่เทเวศจะให้คนเขารู้จักกันมากขึ้น แล้วคนที่เพชรบูรณ์ก็ต้องมีสุขภาพที่แข็งแรง เวลามันหมดแล้วอ่ะไปแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ
สุดยอด
คือคือจะบอกว่ายืนฟังอยู่ข้างหลังเนี่ยแบบเธอรู้ป่ะว่าเธอบอกว่าเธอพูดไม่เก่งตอนเธอซ้อมเธอก็สั่นอย่างเงี้ย
ใช่
คือตอนเธอซ้อมเธอ
ไม่ใช่อย่างนี้เลย
ไม่ใช่อ่ะ
บอกได้เลยนะครับวันนี้ครับคุณอีฟถ่ายทอดพลังแล้วก็เรื่องจริงๆแบบ แม่งจริงแม่งเลย
แม่งจริงเลยอ่ะจริงๆคือแบบว่าคือแบบปกติก็เป็นคนอินดี้อยู่แล้วอะเจอแบบนี้คือโอ้โหแม่งโคตรเลย
ครับ แม่งโคตร อินดี้ไหม
คือต้องบอกก่อนมันมันตื่นเต้นอันนี้ต้องบอกเลยนะคะว่า
ครับ
ตอนที่เธอแชร์ค่ะเธอบอกว่าตอนซ้อมอะค่ะเธอบอกว่าเธอตื่นเต้นมากแต่พอตอนเธอพูดอะค่ะทุกอย่างมันออกมาจากใจอะแล้วมันก็ไหลออกมาแม่งโคตรดีอะ
ใช่
คือสุดๆเนาะ คือฟังแล้วมันมันประทับใจจริงๆนะคะแล้วก็
ถามเพื่อนๆดีกว่าว่าที่มีเงินล้านในนี้ถ้าเจอนะครับเพื่อนๆเราอะฮะที่เขาอาจจะมีปัญหาสุขภาพหรือความงานอะไรก็แล้วแต่แต่เขามีเงินเดือนประมาณสองถึงสามแสนบาทต่อเดือนเนี้ยเรากล้าสปอนเซอร์ไหมตอนนี้ กล้าเนาะ
ใช่
คุณอีทเป็นตัวอย่างเลยนะเงินเดือนหลายแสนไม่ได้เกี่ยวเลยนะวันนี้ครับเราหาจุดเปิดใจให้เขาเจอหรือเปล่า
จริง จริงจริงๆ
แล้วบางคนนะอินดี้แบบเนี้ยเราแม่งกล้าเปิดปะวะ
คือจริงๆเอาจริงคือก็ไม่กล้าเปิดถ้าเจอหลักสองแสนสามแสนเงี้ยก็ไม่เอานะ
ใช่ครับใช่
คือเขาชีวิตเขาดีดีอยู่แล้วอะ
เราอาจจะคิดแทนไงแต่จริงๆแล้วเขาอาจจะต้องการอยู่จริงไหม
ใช่ ใช่ค่ะ เพราะว่าอะไรคุณกร
วันนี้การไม่คิดแทนดีที่สุดเลย
สินค้าเปิดใจอะไรอะไรก็มา
ใช่ครับ ใช่ครับ
ถูกต้องไหมคะ
บอกได้เลยครับว่าหนึ่งคนที่เขาสุขภาพดีขึ้นแม้กระทั่งเส้นเลือดขอดจาก